Hello Hello everyone สวัสดีทุกๆคนนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาเรียนง่ายๆ เช่นเคย มารู้จักสระกันนะคะ E A R 3 ตัวนี้รวมกันเป็นสระเอียตัวเดียวค่ะนะคะ เรามาดูกันเลย วันนี้จำให้ได้นะคะ E A R จำให้ได้เลยเขาคือสระเอียนะคะ พยัญชนะครูให้ไว้ข้างล่างนะคะ ไว้เทียบเสียงนะคะ ว่าตัวไหนเป็นเสียงอะไรของภาษาไทยเรานะคะ โอเค E A R คือสระเอีย ถ้ามันไม่มีตัวใดพยัญชนะใดมาใส่นะคะ ก็อ่านว่า ear นะคะ มันแปลว่าหูเป็นคำเลยอ่ะมาแต่งประโยคกันนะคะ Its ears are big บอกว่าหูของมันใหญ่นะคะ เนื่องจากหูมันมีสองหูเนาะ ears ก็เลยเติม s ค่ะ มาดูต่อไป พยัญชนะนำมาใส่สระเอียของเรานะคะ ก็นำตัว y มาใส่ y ก็คือตัวยอ เห็นไหมคะ ยอเอีย year ค่ะ โอเค year เนี่ยแปลว่าปี มาแต่งประโยคกันเลยนะคะ He will come next year. He will come next year นะคะ บอกว่า เขาจะมาปีหน้าค่ะ He will come next year นะคะจำเป็นประโยคเลยนะคะจะได้ง่าย โอเคนำพยัญชนะ D มาใส่ D ก็คือเสียงตัว D ดอค่ะ dear นะคะคำนี้แปลว่า ที่รักค่ะอ่ะ มาดูประโยคของเรากัน เราจะพูดว่า I love you dear นะคะ บอกว่า ฉันรักเธอที่รักนะคะ ในที่นี้หมายถึงพูดกับลูกกับหลานกับเด็กก็ได้นะคำว่า dear เนี่ยที่รักเนี่ยนะคะ ต่อไปเลยนะคะนำตัว n มาใส่ n ก็คือเสียงนอนอเอียก็ near นะคะ near คำนี้แปลว่า ใกล้ค่ะอ่ะมาแต่งประโยคสักหน่อยเพื่อจะจำได้นะคะ โอเคนะคะ บอกว่า My house near the bank. My house near the bank. บ้านฉันอยู่ใกล้กับธนาคารนะคะ near แปลว่าใกล้เนาะ โอเคนำพยัญชนะ h หรือ h มาใส่นะคะ ก็คือเสียงหอเสียงฮอนะคะฮอเอียก็ hear hear คำนี้นะ มันแปลว่าได้ยินค่ะ มาแต่งประโยคกันนะคะ ได้ยินบอกว่า I hear that sound. I hear that sound. ฉันได้ยินเสียงนั้นนะคะ บอกเขาอย่างเช่นเราคุยกันอยู่ เสียงนั้นเสียงนี้คุณได้ยินไหมอ๋ออ๋อฉันได้ยินเสียงนั้นนะคะ โอเค ต่อไปนำพยัญชนะ F มาใส่ F ก็คือเสียงฝอเสียงฟอ เพราะฉะนั้น ก็เป็น for ear fear fear คำนี้แปลว่ากลัวค่ะอ่ะมาดูประโยคกันนะคะ เอามาใช้กับคำว่า fear ของเรา I fear the snake. I fear the snake บอกว่าฉันกลัวงูค่ะกลัวอะไรก็ใส่เข้าไปเนาะ ต่อไปเลยเมื่อนำพยัญชนะตัว G มาใส่ G คืออะไรคะ มองข้างล่างกอไก่นะกอไก่ เพราะฉะนั้น G เอากอมาใส่ก็ออกเสียงเกียร์ เกียร์ในที่นี้นี่คือคำอ่านนะ เกียร์คำนี้แปลว่าการใส่เกียร์ เกียร์รถนั่นเองค่ะ คนขับรถรู้เนาะนะคะ บอกว่า change gear change gear นะคะ บอกว่าเปลี่ยนเกียร์สินะคะเราจะพูดคำอื่นก็แต่งประโยคเป็นอย่างอื่นเนาะ โอเค ต่อไปเลยนะคะ เอาตัว T มาใส่ T ก็เป็นเสียงทอ เสียงถอเนาะ ทอเอีย ก็เทีย เทียเนี่ยแปลว่าน้ำตานะคะ มาดูเลยในประโยคบอกว่า wipe your tear wipe your tear นะคะ บอกว่าเช็ดน้ำตาของคุณนะคะเป็นยังไงมั่งเอ่ยนะคะเราจำสระเอียได้แล้วนะคะ ไม่ได้มีตัวนี้ตัวเดียวที่ออกเสียงเอียหรือสระเอียนะคะ เดี๋ยวตัวอื่นครูจะนำมาคลิปหลังนะคะ โอเค bye for now.